สวัสดีวันนี้เราอยู่กับเกม Sky กับช่วงความรู้พื้นฐานของเกม Sky ความรู้ที่เราจะนำเสนอวันนี้ก็คือสปิริตในเกม Sky จะเป็นยังไง ไปดูกัน ในขั้นตอนแรกมาทำความรู้จักกับการเก็บสปิริตในเกม Sky แรกจุดไฟที่สปิริตเมื่อสปิริตลอยออกไปให้เราเดินชนสปิริตตามไปเรื่อยๆเดินชนสปิริตไปสักพักสปิริตจะกลายเป็นหิน จากนั้นให้กดเผาอีกทีเราจะได้รับท่าทางของสปิริตตนนั้นมา
หนาวจุงเบย
ส่วนการแลกของใน Sky นั้นสามารถทำด้วยการไปแลกที่ตัวสปิริตตามสถานที่ต่างๆ ดังนี้หน้า home หน้าหลุมศพตรงโซนโซเชียล ปราสาทของเอลเดอร์ ขั้นตอนการแลกของสปิริตนั้นก็แสนจะง่ายเพียงแค่คุณรวยอันให้คุณเอานิ้วจิ้มที่ของที่คุณอยากได้ แล้วจากนั้นกดตกลง คุณก็จะสามารถใส่ของที่คุณแลกมาได้ เจชิบหายซึ่งของที่เราแลกจากสปิริตก็มีตั้งแต่กางเกงยันวิกผมกันเลยทีเดียว แต่เดี๋ยวก่อนนี่มันของมือสอง
แม่ นี่เราฟาร์มเธอทุกวันเป็นแรกของมือสอง
นอกจากนี้เรายังสามารถอัพเลเวลของท่าทางต่างๆได้ด้วย เศร้าแบบปกติถึงเศร้าถึงเลเวล 4 เกิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบความตื่นเต้นเราขอแนะนำเลยที่สุ่ม spell เป็นกาชาเล็กๆ น้อยๆที่ใช้ในการสุ่ม spell อุปกรณ์ที่กดแล้วจะได้ buff เพิ่มเติมหรือใช้ในการเสกของ และหัวข้อต่อไปนั้นจะเกี่ยวกับสถานที่ที่เรียกว่า EDEN หรือด่าน 7 นั่นเอง ของที่เราสามารถฟาร์มจากด่านนี้ได้นั่นก็คือเทียน EDEN เดนเดนซึ่งจะใช้ในการปลดตรงนี้ของสปิริตเราปลดตรงนี้ของสปิริตแล้วสปิริตจะกลายเป็นสปิริตทองคำสปิริตทองคำนั้นจะรออยู่ที่ทางออกของ Orb เมื่อเราเดินผ่านสปิริต สปิริตจะมอบเลเวลให้กับเรา1เลเวลต่อ 1 ตัวเกิดใหม่เราจะมีเลเวลเริ่มต้นเท่ากับจำนวนสปิริตที่เราปลดไป อย่างเช่นผมปลดไปทั้งหมด 64 ตัวก็จะมีเลเวลเริ่มต้นที่เลเวล 64 จะเป็นการเพิ่มจำนวนปีกให้กับเราในอนาคตด้วย ถ้าคุณขยันมากๆขยันที่สุดปลดไอเทมหรือท่าทางด้วยชุดทั้งหมดในด่านด่านนั้น ให้คุณมากดที่สัญลักษณ์รูปธงในด่าน Orb เพื่อรับสิทธิสุด exclusive แลกทรงผมเอลเดอร์สุดหล่อเท่กดแลกได้ตรงนี้นะจ๊ะออกแล้วแหลมเวอร์เพิ่มเติมเพิ่มเติมสปิริตทั้งหมดที่เราเจอในเกม Sky นั้นจะมาปรากฏที่ทางออกของ EDEN ซึ่งมันก็คือทางเข้าของด่าน Orb นั่นเอง เมื่อเราบินชนสปิริตเหล่านี้ก็จะได้เทียนด้วย อย่าลืมที่จะไปบินทักทายเหล่าสปิริตล่ะสปิริตในเกม Sky นั้นมีหลายตัว จะเดินหาเองคนเดียวหรือเดินหากับเพื่อนก็ได้ หรือถ้าชอบความรวดเร็วนั้นก็สามารถดู spoil ใน YouTube ได้เลย หากว่าคุณต้องการหาเพื่อนที่จะมาเก็บสปิริตกับคุณ เราขอแนะนำเลย Discord The Light ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมที่กดไลค์และกดติดตามให้ช่องเราด้วย ขอบคุณครับ